เนาะใส่ต้นหอมนะคะ ใส่ต้นหอมลงไป แล้วก็ผัดต่อนะคะ ผัดต่อให้ต้นหอมสุกนะคะกะเพราไม่มีค่ะน้ำซุปลงไปนะคะ เติมน้ำซุปลงไปด้วยให้เป็นขลุกขลิกขลุกขลิกนะคะนี่ค่ะ บ้านนี้ลูกชายบ้านนี้ไม่เน้นผักนะคะ เน้นกับนะคะเนาะ <laughs> นะคะนี่ค่ะกำลังตักซี่โครงหมูออกจากหม้อนะคะ ใส่น้ำซุปลงไปด้วยนะคะ ตูนผัดแบบไม่ใช้น้ำมันนะคะ ผัดแบบไม่ใช้น้ำมันเนาะเติมพริกแกงไปอีกนิดนึงนะคะเนาะผัดพริกแกงกับซี่โครงหมูให้หอมก่อนนะคะเนาะให้หอมก่อนแล้วค่อยปรุงรสนะคะปรุงนะคะนี่ค่ะกำลังตักซี่โครงหมูออกจากหม้อนะคะ ใส่น้ำซุปลงไปด้วยนะคะ ตูนผัดแบบไม่ใช้น้ำมันนะคะ ผัดแบบไม่ใช้น้ำมันเนาะซุปลงไปนะคะ เติมน้ำซุปลงไปด้วยให้เป็นขลุกขลิกขลุกขลิกนะคะนี่ค่ะก็ใส่ผงนัวนะคะ ผงนัวใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ตูนชอบตูนใส่นะคะเนาะวันนี้ไม่มีกะเพรานะคะ ตูนใช้ต้นหอมแทนกะเพรานะคะเนาะใส่ต้นหอมนะคะ ใส่ต้นหอมลงไป แล้วก็ผัดต่อนะคะ ผัดต่อให้ต้นหอมสุกนะคะกะเพราไม่มีค่ะ กับข้าวเย็นวันศุกร์ค่ะซี่โครงหมูผัดพริกแกงนะคะก็ใส่ผงนัวนะคะ ผงนัวใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ตูนชอบตูนใส่นะคะเนาะวันนี้ไม่มีกะเพรานะคะ ตูนใช้ต้นหอมแทนกะเพรานะคะเนาะนี่ค่ะ ตักน้ำซุปใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ ใส่น้ำมันหอย ใส่ซอสฝาเขียวนะคะ ซอสพริกนะคะเนาะตำพริกแกงเองนะคะหอมๆเลยค่ะนี่ค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีเนาะเติมน้ำเนาะใส่ต้นหอมนะคะ ใส่ต้นหอมลงไป แล้วก็ผัดต่อนะคะ ผัดต่อให้ต้นหอมสุกนะคะกะเพราไม่มีค่ะผงนัวค่ะเนาะผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ เติมน้ำซุปลงไปนะคะเนาะให้มีน้ำพอขลุกขลิกขลุกขลิกนะคะลูกชายคนเล็กใครชอบหวานใส่หวาน ใครชอบเค็มใส่เค็มนะคะเนาะตูนใส่น้ำตาลไปนิดเดียวนะคะเนาะนี่ค่ะ ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะเนาะน้ำตาลกับข้าวเย็นวันศุกร์ค่ะซี่โครงหมูผัดพริกแกงนะคะ บ้านนี้ลูกชายบ้านนี้ไม่เน้นผักนะคะ เน้นกับนะคะเนาะ <laughs> ค่ะผงนัวค่ะเนาะผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ เติมน้ำซุปลงไปนะคะเนาะให้มีน้ำพอขลุกขลิกขลุกขลิกนะคะลูกชายคนเล็กเนาะนี่ค่ะ ตักน้ำซุปใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ ใส่น้ำมันหอย ใส่ซอสฝาเขียวนะคะ ซอสเติมพริกแกงไปอีกนิดนึงนะคะเนาะผัดพริกแกงกับซี่โครงหมูให้หอมก่อนนะคะเนาะให้หอมก่อนแล้วค่อยปรุงรสนะคะปรุงบ้านนี้ลูกชายบ้านนี้ไม่เน้นผักนะคะ เน้นกับนะคะเนาะ <laughs> ฝาเขียวปรุงรสนะคะใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะเนาะแล้วก็ตูก็ชอบคลุกข้าวนะคะ ชอบเอาน้ำผัดเนี่ยค่ะคลุกข้าวนะคะ พองั้นกะเพราไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ใส่ต้นหอมนะคะ พอเป็นพิธีค่ะนี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ต้นหอมสุกเป็นอันเสร็จนะคะซี่โครงหมูในกระทะนี้1กิโลนะคะ1กิโลค่ะนี่เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วปรุงรสนะคะตามใจแล้วนะคะปรุงรสได้ที่แล้วนะคะหมูนี่แหละค่ะ กับข้าวเย็นวันศุกร์นะคะ กับข้าวเย็นวันศุกร์ตูนทำอย่างเดียวนะคะทำตาอย่างเดียว บ้านนี้ลูกชายบ้านนี้ไม่เน้นผักนะคะ เน้นกับนะคะเนาะ <laughs> หมูนี่แหละค่ะ กับข้าวเย็นวันศุกร์นะคะ กับข้าวเย็นวันศุกร์ตูนทำอย่างเดียวนะคะทำตาอย่างเดียวฝาเขียวปรุงรสนะคะใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะเนาะแล้วก็เนาะใส่ต้นหอมนะคะ ใส่ต้นหอมลงไป แล้วก็ผัดต่อนะคะ ผัดต่อให้ต้นหอมสุกนะคะกะเพราไม่มีค่ะเนาะใส่ต้นหอมนะคะ ใส่ต้นหอมลงไป แล้วก็ผัดต่อนะคะ ผัดต่อให้ต้นหอมสุกนะคะกะเพราไม่มีค่ะซี่โครงหมูในกระทะนี้1กิโลนะคะ1กิโลค่ะนี่เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วปรุงรสนะคะตามใจแล้วนะคะ ปรุงรสได้ที่แล้วนะคะผงนัวค่ะเนาะผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ เติมน้ำซุปลงไปนะคะเนาะให้มีน้ำพอขลุกขลิกขลุกขลิกนะคะลูกชายคนเล็กเครื่องนะคะเนาะตูนเอาน้ำซุปที่เราต้มซี่โครงหมูตุ๋นซี่โครงหมูใส่ลงไปด้วยนะคะ ตูนไม่ได้ใส่น้ำมันพืชนะคะเนาะนี่ค่ะ ใส่ซอสนะคะ ตูนใส่ซอสหอยนางรมปรุงรสตามชอบนะคะ ใครชอบเผ็ดใส่พริกแกงเยอะหน่อยนะคะ ตูก็ชอบคลุกข้าวนะคะ ชอบเอาน้ำผัดเนี่ยค่ะคลุกข้าวนะคะ กับข้าวเย็นวันศุกร์ค่ะซี่โครงหมูผัดพริกแกงนะคะ เติมพริกแกงไปอีกนิดนึงนะคะเนาะผัด พริกแกงกับซี่โครงหมูให้หอมก่อนนะคะเนาะให้หอมก่อนแล้วค่อยปรุงรสนะคะปรุงก็ใส่ผงนัวนะคะผงนัวใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ตูนชอบตูนใส่นะคะเนาะวันนี้ไม่มีกะเพรานะคะตูนใช้ต้นหอมแทนกะเพรานะคะเนาะ เดี๋ยวตูนเติมน้ำซุปอีกนะคะเติมน้ำซุปอีกเนาะให้มันมี น้ำ พอคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะน้ำซุปที่เราตุ๋นซี่โครงหมูนี่ค่ะ ใส่ซอสนะคะตูนใส่ซอสหอยนางรม ปรุงรสตามชอบนะคะใครชอบเผ็ดใส่พริกแกงเยอะหน่อยนะคะเนาะใส่ต้นหอมนะคะใส่ต้นหอมลงไป แล้วก็ผัดต่อนะคะผัดต่อให้ต้นหอมสุกนะคะกะเพราไม่มีค่ะ ตักซี่โครงหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตักน้ำซุปใส่ไปด้วยนะคะเนาะแล้วก็ใส่พริกแกงนะคะพริกแกงตูนตำเองค่ะเติมพริกแกงไปอีกนิดนึงนะคะเนาะผัด พริกแกงกับซี่โครงหมูให้หอมก่อนนะคะเนาะให้หอมก่อนแล้วค่อยปรุงรสนะคะปรุงตูนก็ชอบ